อ่ะ ยังไม่ได้ทักทายกันเลยเนาะหัวหน้าบอกก่อนเร็ว หัวหน้า อ่า อ่าวอร์มไปแล้วค่อยมาทักทายวันนี้เดี๋ยวครูเพิ่มให้อีก อ่าทักษะหนึ่งก็คือการเสิร์ฟมือบนครั้งที่แล้วเสิร์ฟมือล่างไปแล้วใช่ไหม อ่ามือล่างเอาไปฝึกเพิ่มนะบางคนได้แล้วบางคนก็ยังไม่ข้ามนะคะวันนี้มือบน เดี๋ยวจะให้ฝึกท่ามือเปล่าก่อนมือบนก็คือการเสิร์ฟตบ มืออันนี้มือล่าง ก็คือต่ำหน่อยมือบนก็คือสูงหน่อยจับง่ายๆ นะคะอ่ามือบน เดี๋ยวจะให้ฝึกมือเปล่าแบบไม่ใช้ลูกวอลเลย์บอลก่อน ก็คือเราต้องฝึกการโยนก่อน ให้ยืนถ้าถ้าเราจะตบขวาถนัดขวาซ้ายนำขวาตาม นะคะจังหวะที่หนึ่งให้ฝึกโยนบอลขึ้นไปก่อน โยน จังหวะที่สองให้ดึงศอกเนี่ยไปด้านหลัง ดึงศอกไปด้านหลังพร้อมกับ อ่ะพร้อมกับเอ็นลำตัวไปด้านหลังเอ็นยังไง หนึ่ง สองโยนพร้อมเอ็นถ้าไม่เอ็นมันก็จะเป็นแบบเนี้ย บอลก็จะตกมาแค่ประมาณนี้มันจะไม่แรงแรงอยู่ที่หลังและ ไหล่นะแขนเป็นส่วนหนึ่งนะ แขนเป็นส่วนหนึ่ง จังหวะที่หนึ่งโยน จังหวะที่สองดึงข้อศอกพร้อมเอ็นลำตัวไปด้านหลัง โยน ดึงเอ็นจังหวะที่สาม เต็มฝ่ามือฟาดฟาดลงไปเบื้องต้นเต็มฝ่ามือก่อน เต็มเต็มมือแต่ หลังจากที่พอข้ามปุ๊บนะคะบางคนอาจจะปรับมาใช้ ปลายนิ้วเพื่อที่จะให้ลูก มันงุ้มลงก็จะรับยากขึ้น นะก็จะประมาณนี้ หนึ่งโยน สอง ดึงข้อศอกพร้อมเอ็นสาม ฝ่ามือปะทะบอลเอาสามจังหวะแบบง่ายๆเลย สามจังหวะแบบง่ายๆนะ ตาก็มองบอลเหมือนเสิร์ฟมือล่าง เดี๋ยวครูจะให้ทำก่อนจากนั้นเวลาเสิร์ฟเวลาแข่งใครจะ มือล่างหรือมือบนก็ได้แล้วแต่นะคะอ่ะสามจังหวะง่ายๆหนึ่งโยน โยนให้ประมาณไหนประมาณหนึ่งเมตรสูงกว่าศีรษะเล็กน้อย ไม่เอาแบบนี้นะ โอ้โห บางคนก็ทำได้แหละระดับทีมชาติเขาโยนสูงเพราะว่า มันจะมีการเสิร์ฟอีกแบบหนึ่งที่ยากขึ้นคือกระโดดตบใช่ไหม ไม่ใช่แค่โยนแล้วตีอย่างเดียวเป็นการโยนแล้วก็โยนแบบสูงๆแล้วก็กระโดดแล้วก็ตบ อันนี้คือเสิร์ฟหลังเน็ตนะไม่ใช่หน้าเน็ต อ่ะเดี๋ยวต่อไป จะมีอีกหลายหลายเทคนิคไม่ว่าจะเป็นเซต หลายแบบ ที่เราจะต้องมีนะเวลาแข่งเซต เซตเพื่อให้ ตีนะคะหรือการกระโดดตบหน้าเน็ต ถ้ามีเวลาเราจะได้ ทำไปเรื่อยๆแต่เทอมสองนะคะเทอมสองบอกไว้ก่อนเราจะไม่ได้เรียน กระบี่แบบ ตั้งแต่ต้นเทอมเพราะว่าวอลเลย์บอลมันจะ มันยังไม่หมด ก็คืออาจจะเอาวอลเลย์เอาวอลเลย์บอลมาก่อนอีกประมาณครึ่งเทอมนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้ อ่าโอเคยืนก่อนยืนทั้งหมดยืนเลยเดี๋ยวจะให้ทำท่ามือเปล่า การเสิร์ฟมือบนมีสามจังหวะ อ่ะกระจายแถวหน่อย เอาใครลุกช้าใครลุกช้ากระจายแถวมายืนตรงเส้นค่ะ อ่ะ ก้าวซ้ายนำขวาตาม ก้าวซ้ายนำขวาตาม อ่ะ จังหวะสามจังหวะจำง่ายๆ หนึ่ง โยน อ่ะไหนลองโยนจังหวะแรกพร้อมกัน โยน ตามองลูกด้วยนะโยนโยน เออ จังหวะที่สองทำพร้อมกันระหว่าง ดึงศอกกับ เอ็นใครเอ็นเยอะเอ็นเยอะได้เปรียบบางคน ถ้าทำแค่นี้มันก็ตะมันก็เบา นะจังหวะที่สาม ตีนะอ่ะพร้อมกัน จังหวะที่หนึ่ง โยน เอาโยนสิโยน อ่า จังหวะที่สองจังหวะที่สอง เออเหมือนเหมือน เหมือนเหมือนถ่ายแบบจังหวะที่สองนะคะเออ <laughs> ถ่ายแบบชุดว่ายน้ำ ทำเหมือนนะเนี่ย อ่าจังหวะที่สาม ตี ไปปึ๊บอ่าเวลาตีก็ใช้สะโพกใช้หลัง กดลงอ่าขอดูสามจังหวะ ทำท่ามือเปล่าให้ถูกก่อนแล้วค่อยไปเล่นกับลูกสามจังหวะเดี๋ยวเป่านกหวีดสามครั้ง อ่ะคนสวยทั้งหลายแหละไม่ ยืนแบบ ยืนแบบไม่รู้จะเสิร์ฟหรือจะทำอะไรขยับมาหน่อยอ่ะจังหวะที่หนึ่ง เดี๋ยวจะดูนะอยากดูตัวอย่างเพื่อนที่ทำท่าสวยปะ สวยสวยกับแปลก สวยกับแปลกแล้วก็ตลก <laughs> อ่ะ จังหวะที่หนึ่งไม่ต้องไปกอดคอเขาไม่มีท่ากอดคอ อ่ะจังหวะที่หนึ่งโยน จังหวะที่สอง สาม ยังไม่ได้ตบเลยเขาไปสามแล้วล่ะ อ่ะเอาไหม หนึ่งสองสามนะหนึ่งสองสามใครไม่เข้าใจจังหวะไหนถามหนึ่งสองสามเริ่ม เขายังไม่ได้ตบเลย เออ รัตนาพรอ่ะเขาสองครั้งอยู่เลยไปแล้วเอาไหมสามจังหวะ หนึ่ง สองแล้วก็สาม อ่ะ เตรียมเตรียม เตรียม เอออ่ะรอบสอง รอบสองรอบสองขอห้ารอบขอห้ารอบแล้วเล่นกับบอลเลยขอห้ารอบรอบสอง อ่า เอาละ หลายๆรอบเริ่มไม่เริ่มไม่ใช่ตบวอลเลย์แล้วเริ่มแบบ ตบสะบัด อ่าโอเค อ่าทีนี้ เชิญนั่งลงก่อนนั่งลงที่เดิมอ่า ฮะ เออ ทีนี้ ใคร ไม่ต้องใครหรอกเอาทีละห้าคนเนาะทีละห้าคนตรงนั้นแหละห้าคนตรงนั้นเลย ห้าคนตรงที่เสิร์ฟยืน เอาลูกมาให้เพื่อนอีกสี่เอาลูก ห้าคนตรงนั้นตรงที่เสิร์ฟยืนเลย เออ ยืนยืนหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้า เอาบอลไปเพื่อน อ่าทีละห้าคนยืน ขอ สองคนเก็บบอลหน่อย อ่ะ โอเค ไปไปเก็บไกลอ่ะคิดว่ามันจะข้ามไปถึง <laughs> อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น ต่อแถว ต่อแถวทีละห้าคน อ่ะคนแรกคนแรก เดี๋ยวครูจะให้ทำทีละกลุ่มนะกลุ่มละห้า อ่ะ เวลายืนอันนี้ขยับหน่อยขยับขยับมาทางนี้หน่อยโอเคเรามีพื้นที่เสิร์ฟบริเวณนี้ตรงไหนก็ได้ สามจังหวะเมื่อกี้ลองทำดูนะอ่ะพร้อมคนแรก เดี๋ยวครูจะเป่านกหวีดครั้งเดียวนะไม่ต้องหนึ่งสองไม่ต้องทำแบบหุ่นยนต์ละเป่าครั้งเดียวก็คือไปเลยนะฟึบ ฟึบ อ่ะ ลูกแรก อ่ะลูกแรก เออเกือบแล้วเกือบแล้ว
สมแล้วที่ไม่ยืนไกล
อ่าจังหวะลูกสองอย่าเหยียบเส้นค่ะอย่าเหยียบเส้น ลูกสอง เออ สาม นั่น
ให้กูมาทำอะไร
อ่า อ่าห้าคนห้าคนมานั่งตรงนี้ ห้าคนมานั่งตรงนี้เอาบอลไว้ตรงนั้น อ่า ใครที่ทำแล้วมานั่งตรงนี้อ่าทีนี้ รอบแรกที่เพื่อนทำ ปรับนิดนึงครูบอกว่าจะตบขวาก้าวซ้ายใช่ไหมมันมีบางคนยืนจะตบขวาแล้วก็ยืนขวาอย่างเงี้ย มันไม่มีแรงส่งเลยไม่มีแรงส่งและเพิ่มเติมจังหวะดึงศอกนะจังหวะดึงศอก ถ้าเราไม่ดึง แล้วก็ไม่ง้างมันก็จะไม่แรงมันก็จะ ถึงตรงนี้นะอ่ะสลับผู้ชายห้าคนไป ลุกลุก แล้วสลับชายหญิงใครก็ได้ห้าคนเร็วเร็ว
จูนเอาเลย
เอาเร็วเร็วมันช้าเสียเวลาต้องทำทุกคนอยู่แล้ว ผู้ชายกิ้งไปผู้ชาย เอาเร็วเดี๋ยวมันหมดคาบไม่ได้ทำทุกคนต้องทำอยู่แล้วไป อ่าห้าคนไปไป ไม่ต้องไม่ต้องเกี่ยงสิทุกคนต้องทำอยู่แล้ว ทุกคนต้องทำทุกคนต้องทำ ครูให้คะแนนสอบไปนิดเลยนะ ให้ทำไม่ทำนะ อ่าเตรียมคนแรก อ่าอ่า ไม่มีใครไม่มีใครทำเป็นโดยที่ไม่ฝึกนะคะ นะเราไม่ต้องไม่ต้องอายแล้วก็ไม่ต้องว่าเพื่อนเพราะว่ามันเป็นการฝึก นะอ่าลูกแรกไปเลย เออ อันนี้มันโดนไม่เต็มมือ อ่ะ เออ เกือบข้าม ยืน ยืนหลักให้ดีก่อนขวาไปข้างหลัง โยนแล้วก็เหวี่ยงแขนแรงๆ เออเกือบ เออ อ่าเห็นไหม อ่าต่อไปผู้หญิงอีกห้า อ่าผู้หญิงห้า ไป เห็นไหมก็ทำได้อยู่ ถ้าเราถ้าเราไม่ลองทำ เราจะไม่รู้ว่าน้ำหนักมันประมาณไหนเราจะได้ปรับได้ เอาชุดที่สามเตรียม เออ <laughs> ขอโทษเพื่อน เออนั่นแหละนั่นแหละต้องมีสมาธิ อ่ะ เออ อ่ะต่อไปผู้ชายอีกห้าไป ไปทำคนกิจไปทำเอาไปเก็บบอลแทนเพื่อนคนหนึ่ง อ่าผู้ชายที่ยังไม่ได้ทำไปลุกลุก ครบไหม ทำหมดแล้วนะ โอเค อ่าลูกแรกพร้อม เอออันนี้ข้ามลูกแรกข้ามลูกแรกของห้อง เออ เอาใหม่เอาใหม่ก็ได้เออ ง้างง้างศอกง้างศอกแล้วก็เอ็น เออ เออไปเลย ไปเลยเออ เอาลูกใคร อ่าผู้หญิงอีกห้าผู้หญิงห้ากลุ่มไหนก็ได้ไป กลุ่มนั้นใกล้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  อ่าอ่า อ่าผู้หญิงห้าใครยังไม่ทำเซตนี้ทำยังลุก กิ้งบอลไปให้เขา อ่าอ่าอ่าเร็วเร็ว อ่าห้าคนห้าคน ใครยังไม่ทำทำเลยทำยัง ไปไป อ่าเตรียมเตรียม ต่อแถวคนแรก คนแรก อ่าพร้อม เริ่ม เริ่ม โยน เออ ไป เออ อ่ะไปสอง สาม เออ เอาไป เอออ่ะ ห้าคนลุกห้าคนใครยังไม่ทำ ห้าคนต่อไปลุกผู้หญิงเร็วเร็วเร็วใครก็ได้
ผู้ชายเหลืออยู่คนเดียวมันจะเล่น
อ่ะเหลือใครยังไม่ทำไปเลยปะไปกับเพื่อนก็ได้ อ่ะเร็วเตรียมเตรียมใครยังไม่ทำลุกไปต่อไปกับเพื่อนเลย อ่ะเริ่มเริ่มเริ่ม เริ่มไป อ่ะไป อ่ะไปไป ใครก็ได้เร็ว เออ ไป เออเกือบข้าม อ่ะ อ่ะไป อ่า อ่าใครยังไม่ได้ทำ ผู้หญิงผู้หญิงเหลือใครลุกรอบเซตสุดท้ายลุก อ่าเร็วๆถ้าถ้าไม่ได้ทำมันจะไม่รู้น้ำหนักปะ โอเคนั่งลง อ่าให้เพื่อน ใครยังไม่ได้ทำรอบรอบสุดท้ายนะใช่ไหม อ่าเตรียมเตรียม เตรียมเร็วเดี๋ยวจะได้เล่นทีมแล้วก็มือล่าง เอาเร็วๆค่ะมา เตรียม อ่ะพร้อม เริ่ม เออ สูงอีกหน่อยโยนสูงอีกหน่อย เออ โยนสูงอีกหน่อยตามองบอลเวียงแขนแรงๆ อ่ะลองสิ อ่ะอีกลูกหนึ่ง อ่ะเบาเวลา ส่วนมากเราจะไม่เหวี่ยงแขน ส่วนมากส่วนมากนักเรียนจะไม่เหวี่ยงแขน มันก็เลยไปแค่นี้ใช่ไหม อ่ะเมื่อกี้ใครเสิร์ฟข้ามคน อ่าพลกิจมา อ่าตรงนี้ไปเก็บบอลให้หน่อยไปเก็บบอลให้หน่อยไปเก็บบอลให้หน่อย เก็บบอลให้หน่อย
นี่ข้ามคนเดียวเลย
อ่าเวลาเสิร์ฟ มันถูกแล้วท่าแต่เราไม่มีแรงเพราะเราไม่ได้เหวี่ยงตัวโยนให้มันพอดีแล้วก็เอ็นแล้วก็ แรงๆอ่ะ นะแต่ถ้าลูกโดนไม่เต็มมือมันก็จะแป๊กซ้ายขวาให้มันโดนเต็มมืออันไหนลองลูกสองเผื่อข้าม อ่ะอันนี้เอามาขยับมาข้างตาข่ายหน่อย
พี่เก่งอ่ะพี่ทำได้ไงอ่ะ
โยนโยนสูงอีกนิดนึงก็ได้โยนสูงอีกนิดนึงแล้วก็
เรื่องเห็นไหมคน
เบี่ยงข้อศอกเยอะๆ เดี๋ยวให้เพื่อนเก็บบอลมาเนี่ยหอม อันไหนลองลูกสอง
เอาเลยไหม
เออเอาเลย เออ อ่ะ เอาใหม่ทีนี้เอาแบบเอาแบบไม่รีบไม่รีบแล้วก็ไม่เข้าไปยืนแบบสบายๆแล้วก็ไม่พุ่งไปข้างหน้าโยนสูงอีกนิดนึง โยนสูงอีกนิดนึง
ว้า
ถอยมาอีกโยนสูงอีกนิดนึงแล้วก็ง้างแรงขึ้น
เอาเลยนะครู
โยนสูงอีกนิดนึงแล้วก็ง้างง้างศอกแรงขึ้น
เอาเลยนะครู
เออ มันเหมือนโยนต่ำเนาะหรือว่า
เลยเนาะเห็นใจ
ตัวสูงโยนสูงขึ้นอีกนิดนึง
หนูก็สูงกับพวกพี่
เออนั่นแหละ
โอ้
ถ้าเพิ่มเพิ่มความสูงแล้วน้ำหนักมันได้มันจะไป อะค่ะ
มือแดงเลยอ่ะ
อันนี้ไม่ข้ามเพราะว่ามันงุ้มลงก่อน มันบางทีถ้าน้ำหนักมันไม่ได้มันก็จะ งุ้มลงหรือถ้าแรงไปหรือว่าไม่เต็มมืออย่างเงี้ย นะคะเพราะบางจังหวะเราก็ บางจังหวะเราควบคุมร่างกายเราไม่ได้ไง บางทีมันก็ ไปเยอะไปบางทีไปน้อยบางทีโยนต่ำอย่างเงี้ย ประมาณนี้ เอออันนี้ น้ำหนักพอดี สังเกตเวลาเสิร์ฟมันก็จะเมื่อยหลังด้วยนะเพราะว่าต้องใช้แรงหลังด้วย อ่ะอ่ะ อ่ะทีนี้ เดี๋ยวลงฝั่งละหกคนเดี๋ยวเราจะมาทบทวนทั้ง เสิร์ฟเสิร์ฟมือล่างแล้วก็ การรับ การรับเหมือนเดิม ส่วนถ้าใครเสิร์ฟมือบนข้ามหรือบางลูกอยากจะลองก็ได้อ่ะเดี๋ยวลองฝั่งละหกคน ใครจะลองทีมละหกคน นี่ก็ได้
ทำไมทีมเราต้องเสนอหน้าก่อนทีมแรก
อาทีมละหกคนทีมนี้ลงมานี่ไหม
ครับลูกบอลมาที่คุณก่อนก็ได้นะ
อ่ะ ทีมละหกคน อ่าไหนใครจะลง อ่าหกคนมาเรียกเพื่อน ลงไหม
ได้คนเดียวนะ
อ่าอ่า เราเราเอาเก็บบอลไปไว้ในตะข่ายบอลที่เหลือไว้ในตะข่ายเดี๋ยวใช้ลูกนี้ลูกเดียว อ่า ทีมงานท่านผู้ชมถอยห่างจากเส้นนิดนึง
กูพวกมึงไม่ครบอ่ะ
อ่าไม่ครบก็หาเพื่อนสิ ไม่ครบก็หาเพื่อน ใช้ลูกเดียวไปเก็บ
อ่าที่สองอ่ะ
อ่าลูกนี้เสิร์ฟ อ่ามาเก็บบอล
คนที่นั่งอยู่ในสนามระวังด้วยนะ
อ่าเอาอย่างนี้ เดี๋ยวจะเรียกมาทีละทีมนะเดี๋ยวให้เอาเอาลูกวอลเล่ไปเดาะวงเล่นไปเดาะวงเล่นตรงโน้นได้ ใครที่ยังไม่ได้ลงมาเอาลูกไปเดาะ under เล่นฝั่งโน้นได้ อ่ะหกคน ใครจะลงหนึ่งคน หาเพื่อนมาลงสิ ใครจะลงหนึ่งคนเร็ว เอาเร็วเร็วเร็วมันไม่ครบหาเพื่อนมาลง ผู้ชาย อ่าสุบลวัฒน์ มามาลงนี่มาลง มาช่วยเพื่อนลงหน่อยมันไม่ครบ ลงทีมเนี่ย เนี่ย สลับได้ช่วยเพื่อนลงหน่อยมันไม่ครบ ลงเล่นขาดหนึ่งคน อ่า เดี๋ยวให้ฝั่งนี้เขาเสิร์ฟก่อนนะคะเตรียมรับ ไม่ต้องไปยืนไกลมากหุบเข้ามาอีก อ่าโอเค เสิร์ฟเสิร์ฟมือล่างไปก่อนถ้ามือบนยังไม่ได้การรับ เดี๋ยวฟังนกหวีดก่อน เอาเอา อ่าเสิร์ฟใหม่เสิร์ฟใหม่โยนบอลไปเสิร์ฟใหม่ อ่าเตรียม ไม่ข้าม เหวี่ยงแขนแรงกว่านี้หน่อยมันไม่แรง อ่ะเตรียมรับทีนี้เตรียมรับเตรียมรับ เราไม่ต้องถอยห่างมากขยับเข้ามาอีก ขยับเข้ามาอีก เออเวลารับ รับรับขึ้นแล้วให้เพื่อนช่วยจังหวะสองอ่ะเตรียมเสิร์ฟ อ่ะ ออกออกออก อ่ะออก คนต่อไปคนนั้นไม่เสิร์ฟวน วน โอเค